สวัสดีครับ ผมกบนาครับ ขอโทษขออภัยครับ อาจจะเสียงดังหน่อยหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถครับ แต่หากว่าผมบ่บอกตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนสิบ่ได้เบิ่งคลิปนี้ได้ล่ะ สำหรับหลายๆคนครับที่รอเลขของปู่ภูเขาครับ ผมได้เลขของปู่ภูเขามาเรียบร้อยแล้ว นี่คือวันพระครับนี่ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนกว่าครับของวันพระ วันพระที่ 13 เลขของปู่ภูเขากำลังไหนมาครับ เพราะว่าผมกำลังว่าง กำลังไหนโทรไปหาเราครับ เลขของเราแปลกครับงวดนี้ งวดที่แล้วของเราให้มา17มันออก17บนครับ ตรงๆเลย เลขของเราคือ17ตรงๆเลย ส่วนงวดนี้ครับ งวดนี้ด้วยครับ เลขของปู่ภูเขา ผมบ่ได้ไปหาเราเลยครับเด้อว่าผมติดธุระอะไรครับผมบ่ว่าง ตอนนี้ผมบ่ได้ไปใส่มาใส่เลย อยู่แต่ตัวจังหวัดครับ งวดนี้ครับ เลขของปู่ภูเขาเราให้มาแล้วครับ แปลก มันเป็นเลขตัวเดิม ผมโทรก็บอกกับเราได้แป๊บเดียวครับ เราก็วางสาย ปกติผมไปหาเรา เรากับบ่ค่อยบอกปานใด งวดนี้โทรไปยิ่งบอกกับผมหน่อยแห้ง แต่บ่เป็นหยังครับ เราให้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้ว เลขของปู่ภูเขางวดที่แล้วให้17งวดนี้ให้ ตัวนี้มาเหมือนเดิมครับ เลข3ตัวเราให้มา2หางครับ ตัวแรก173ตัวที่2ครับ273งวดที่แล้วเราก็ให้17มางวดที่แล้วเราให้170บ่แต่ผมจำบ่ผิดเด้ งวดนี้ให้173กับ273มาครับ แปลก17มันสิมาจังดูแท้ หรือว่างวดนี้สิติด7อีกบ่ ผมโทรหาเราเสร็จปุ๊บผมก็ได้มานั่งเว้า ตอนนี้แหละครับผมโทรหาเราประมาณเกือบ 3 ทุ่ม ของมื้อนี้แหละของวันพระ ผมถามเราว่าเราฝันยังบ่ เราก็บอกว่าเราบ่ได้ฝันนะครับปกติเราสิฝันแล้วมันเข้า3ตัวงวดนี้ เราก็บ่บอกว่าเราฝันหรือบ่ฝันแต่ว่าเราให้เลขต่องวดของเราครับคือตอนนี้เรายังด่าผมเลยว่าเป็นหยังคือบ่ไปหาเรา ผมก็บอกว่าผมติดธุระแล้วก็บ่มีเวลาไปครับ งวดนี้ผมก็เลยว่าผมบ่ได้ไปก็โทรขอเลขเอาซื่อๆได้บ่ครับ ปู่ภูเขา <laughs> เราก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยครับเลข3ตัว2หางนะครับเด้อ173กับ273ครับ งวดที่16กรกฎาคม2565เนี่ยนะครับ ที่ว่าผมบอกไว้เมื่อกี้มันจะเป็นเลข3ตัว แต่ว่า2ตัว เพิ่นก็ให้มาเหมือนเดิมครับให้มาเหมือนเดิมคือ แปลกงวดนี้เพิ่นให้แลน1นะครับเด้อ วิ่ง1วิ่ง1แต่ว่าบ่ฮู้สิเป็นบนหรือล่าง เราให้บอกว่าแลนเอาผู้ใดสิไปมักตัวใดก็ไปแลนเอาครับแต่ว่าผมขออนุญาตเขียนทุกหนึ่ง มันมีหนึ่งอย่างผมก็จะขอเขียนหมดเลยแต่ว่าเราเลือกแค่ไม่กี่ตัวครับ มันจะมีเด้อครับเด้อ 13 14 15 16 17 18 19 19น่าจะบ่มีครับ นี่แหละเลขของเราครับมีประมาณนี้แต่ว่าส่วนตัวที่เรามักสุดครับคือ20วิ่ง1จนหอด20คือเรามัก14 15 16กับ20ครับ14 15 16กับ20เลข2ตัวเรามักอยู่4หางและก็เลข3ตัวมี2หางแค่นั้นครับ ของงวดนี่แหละ ผมก็ถามเราเนาะว่า เห็นข่าวไว้แบบว่างวดที่แล้วเราถือหลายครับเราถือ17 17หลายแห่ง ก็เพราะว่าเราให้มา17ต้นๆเลยครับเลขบน เราบอกว่าเราซื้อหลาย ถ้าหากว่าผู้ใด บ่เข้าใจและก็ เลข17นี่มีจริงๆบ่ทุกคนลองกลับไปเบิ่งคลิปตัวเก่าก็ได้นะครับเด้อ เลขของปู่ภูเขาที่ผมกับปู่บอกกันว่าซื้อหลายปานใดปู่เราให้ผมซื้อตัวละ1,000คูณ1,000 17งวดที่แล้วถ้าหากว่าทุกคนได้ยินครับปู่เราบอกให้ผมซื้อเด้ ตัวละ1,000คูณ1,000เราบอกว่าเราก็ได้เติบนึงครับ ส่วนผมบ่ผมซื้อบ่ ผมก็พอซื้ออยู่ครับ พอซื้ออยู่17แต่ว่างวดนี้นะครับเด้อเราก็บอกให้ผมซื้อตัวละ1,000คูณ1,000อีกแล้ว แต่ว่าทุกคนที่ฟังอยู่บ่ต้องมาซื้อคือผมก็ได้ครับเพราะว่าซุมื้อนี้เงินทองมันหายากแฮง และอีกอย่างหนึ่งบ่ฮู้ว่าเลขมันจะออกหรือบ่ออก ถ้าหากว่าถูกมันก็ถือว่าเป็นฟลุกเป็นดวงครับแต่ถ้าบ่ถูกนั่น มันจะเป็นทุกข์ เพราะว่าเราก็อาจจะเว้า ให้ผมซื้อซื่อๆแล้วก็เว้าเล่นเว้าหัวนะแล้วเว้ามักเว้าหยอกให้ผมซื้อแต่ว่าบังเอิญผมก็ซื้อจริงๆแต่ว่าคนอื่นก็บ่ต้องซื้อตามผมสินะ เพราะว่าบางคนครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ บ่ต้องซื้อหลายคือผมซื้อลอตเตอรี่ไปใบ2ใบก็พอครับ เพราะว่าบางเทื่อมันเป็นเลขหลายโต แต่ละคนก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อเลขตัวใดสินะแม่นบ่ครับ คือผมซื้อเนี่ยเราบอกให้ผมซื้อผมก็ซื้อไว้ ถูกหรือบ่ถูกผมบ่ฮู้ได้ครับว่าจะถูกหรือบ่ถูกแต่บังเอิญว่าเลขที่ผมซื้อไปมันออกจังซี่นะ ผมก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกหรือบ่ออกผมก็ซื้อไว้ซื่อๆผมจะย้ำอีกรอบนึงนะครับเด้อตัวเลขที่ ปู่ภูเขาเราบอกเลข3ตัวมี2หางงวดนี้ อีกรอบนึงครับ ที่ว่าเราบอกผมให้ซื้อตัวละ1,000คูณ1,000คือ173กับ273ครับ แล้วก็เลขวิ่ง1เราให้ตั้งแต่1011แต่ว่าเรามักเลยครับเด้อ ตัวที่เราวงกลมให้เลยคือ มี14 15 16แล้วก็20ผมยังงงอยู่ว่า20มาจากไส แล้วก็บอกว่ามันอยู่ในหลักหนึ่งแล้ววะ เบิ่งสิครับ เราให้ผมซื้อผู้เดียวเด้อนี่1,000คูณ1,000แต่ว่างวดนี้ผมบอกครับผมซื้อบ่หลายแล้วครับเพราะว่า เงินหายากครับ ผมก็คิดว่าช่วงนี้มันเป็นเลขที่ว่าอาจจะแปลกๆก็ได้ครับ ที่จะออกมา แต่ก็บ่แน่ใจครับว่ามันจะออกอีหยัง แต่เรามั่นใจครับว่างวดนี้จั่งใดก็ให้ผม1,000 คูณ 1,000 ลาวก็บ่ถามผมเลยว่าผมมีเงินเหลือบ่ ผมพอมีเงินบ่ช่วงนี้ ช่วงนี้ครับ บอกตรงๆครับว่าก็ถูๆไถๆครับงวดนี้ งวดนี้บ่ค่อยหวือหวาปานใดครับ เรื่องเลข แต่ว่าลาวบอกว่าลาวย้ำว่าให้ซื้อ ผมก็จะซื้อไว้อยู่ครับ เลขตัวนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นเลขตรงกับเลขหลานชายผมเด้ มันตรงกับเลขหลานชายให้ผมซื้อตัวละ 10,000 มันแปลกตรงนี้แหละ หลานชายก็ให้ผม 137 เด้ครับ มื้อนั้นที่ว่าเพิ่นไปไหว้ยาย เพิ่นก็บอกว่าให้ผมซื้อตัวละ 10,000 เพิ่นบอกนะ เพิ่นบ่ได้เว้าเล่นเด้ครับ เพิ่นบอกผมทุกงวดเด้ ถ้าว่าหากว่าเพิ่นสิบอกครับ ว่าให้ผมซื้อเลยตัวละ 10,000 ตัวละ 10,000 ตัวละ 10,000 ซื้อแน่ ซื้อแน่ ตัวละ 10,000 ตัวละ 10,000 อันนี้เพิ่นบอกจริงๆครับ แต่ว่าบางเทื่อผมก็บ่ได้ซื้อเพราะปานนั้นดอก 137 บังเอิญมันมาตรงกับเลขของปู่ภูเขา ปู่ภูเขาให้มา 173 กับ 273 ครับ แล้วก็แล่น 14 15 เลข 1 พร้อม แต่ว่าบังเอิญกับหลานชายของผมก็บอก 15 75 พร้อม มันก็ตรงกับ 15 มันแปลกตรงนี้แหละครับ หรือว่ามันจะมา ถ้ามางวดนี้ผมว่าน่าอาจจะได้หลายเติบเด้ กะว่าง่ายคือเลขของแต่ละคนมันอาจจะตรงกัน แต่ก็บ่แน่ใจครับ บ่มั่นใจว่าเลขมันสิมาบ่ แต่ปู่ลาวบอกให้ผมซื้อตัวละ 1,000 คูณ 1,000 หลานก็บอกให้ผมซื้อตัวละ 10,000 มันบังเอิญมันตรงกัน งวดนี้กะบ่แน่ครับ 16 กรกฎาคม 65 บ่ลิ้นพันกันล่ะ บ่แม่นหยังนะครับ คือมันเดิกล่ะ เริ่มง่วง คลิปนี้บ่แน่ครับ ผมอาจจะเอาลงตั้งแต่เช้าให้ทุกคนเบิ่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ทันนะครับ สำหรับเลขก็มีส่ำนี้ครับ ของปู่ภูเขา ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ หลายๆคนครับ ที่ว่าบ่ได้ไปหาลาว แต่ว่าก็ยังโทรถามให้ลาว ให้อยู่ ก็มีส่ำนี้ครับ ให้ทุกคนมันหมานครับ รับทรัพย์กับเลขของปู่ภูเขา เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง กับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับผม